ที่เมียลงเต็มบ้านเลย
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
ถามว่าที่อื่นครับโกรธแค้นอาฆาตอำมหิตวิปริตซุปเปอร์ฮิตครับ
ลาน 18 ล้านค่ะชายหาดปากบาราอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะอยู่ที่งานสัญญาประชาคมคนสตูลไม่เอาท่าเรืออุตสาหกรรมปากบาราค่ะ
แต่มาไปถึงแกวิทนะครับแต่วิทแล้วแหละถบตัวเองมันลูกกันที่หัวกันแล้วก็ประชดไปด้วย
ก็ในกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็จะมี
นี่คือวิถีบ้านเราเราไม่โกรธอาฆาตครับ
พี่น้องชาวจังหวัดสตูลค่ะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะมาร่วมกิจกรรมกันอย่างมากมายเลยนะคะรวมไปถึงเครือข่ายเพื่อนๆจาก
นี่คือความผูกพันในคนท้องถิ่นมันผ่านประสบการณ์คือทรัพยากรบ้านเราครับ
จังหวัดระยองนะคะประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชนะคะชุมพรค่ะ
ทั้งหมดที่พูดมานะครับ ผมมีคำตอบถามเรา
แล้วก็สงขลาแล้วก็จังหวัดตรังด้วยนะคะเพื่อที่จะมาประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันอย่างชัดเจนว่าไม่เอาท่าเทียบเรือน้ำลึกปากบาราในครั้งนี้ค่ะ
ท่านเห็นด้วย ผมก็เคารพนับถือความคิดท่าน
กันรักษา เจ้าไข่มุกเอเชียต้องเสียหายโอปักใต้บ้าน
ขอกำหนดทิศทางพัฒนา ของจังหวัดสตูลให้มุ่งเน้นความยั่งยืนการท่องเที่ยวเชิงนิเวศการศึกษา และวัฒนธรรม ขอเป็นสังคมสีเขียวไม่เป็นสังคมอุตสาหกรรมไม่เอาโครงการพัฒนาที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม
ทั้งลันตาพี่นะพี่เอ๋ย
ว่าเรานี้ขอเป็นส่วนหนึ่งเนาะในการรักษาธรรมชาติที่บ้านของเรานี้รักษาลมหายใจที่บริสุทธิ์เนี้ยไว้ให้ลูกหลานของเราและเราก็เชื่อว่าบ่เราคนหลังงูนี้ สามารถหยุดการสร้างท่าเรืออุตสาหกรรมปากบาราซึ่งเป็นให้อนาคตของคนสตูลได้ แล้วเราอีกคงวายถึงสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ค่ะ
แกงไตปลาดีปรีของคนจนก็อยู่ทนมานานลูกหลานร้อย รองแงงลุงโน
ครู่นะคะก็จะเป็นพิธีละหมาดอายัดนะคะซึ่ง ประชาชนมุสลิมของพื้นที่ที่นี่นะคะเขาถือว่าโครงการท่าเรือน้ำลึกปากบาลานะคะเป็นวิกฤตของทุกคนที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพิธีละหมาดอายัดในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการขอพรจากพระเจ้านะคะเพื่อที่จะปัดป้องวิกฤตในครั้งนี้นะคะให้พ้นไปจากพื้นที่ค่ะแล้วก็ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีในพื้นที่ด้วยรวมไปถึงเป็นการขอบคุณพระเจ้าในครั้งนี้ด้วยนะคะ
หวังว่าเราทุกคนนั้นต้องเนียด โดยจริงจังจริงใจครับ
ละหมาดฮัจญ์เนี่ย ความหมายก็คือเป็นการละหมาดเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต เช่นถ้าเรือน้ำลึกเนี่ยคือต้องการให้เปลี่ยน เจตนาคนที่ทำโครงการ นะไม่ต้องการให้ท่าเรือน้ำลึกนี้เกิดขึ้นให้เขาเปลี่ยนใจแล้วก็โครงการไปในที่สุด แล้วก็การละหมาดฮะญัตเป็นการขอพรต่อพระเจ้านะเป็นการต้องการให้เป็นไปตามความประสงค์ของประชาชน นะครับหลังจากละหมาดฮะญัตแล้วก็เป็นการขอดุอาขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกันเพื่อต้องการให้ เปรียบเสมือนเป็นภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นแก่พี่น้องประชาชนให้ผ่านพ้นไป แล้วก็ให้กลับมาสู่ สภาพเดิมหรือสภาพที่มีพี่น้องประชาชนอยู่ในความสันติสุข
ตัวลุงน้อยก็เริ่มเม็ดเลือดขาวเริ่มผิดปกติ คือทำอะไรแรงๆขึ้นก็ไม่ไหวแล้วแต่ก็เราก็ต้องทำ นี่แหละครับชีวิตจริงของลุงน้อยยิ่งกว่าละครที่ได้รับผลกระทบมา ถ้าครอบครัวใดเจอแบบลุงน้อยเนี่ยจะเสียใจเหมือนลุงน้อยหรือเปล่าลุงน้อยไม่แน่ใจนะ เพราะความเจ็บปวด เพื่อ อุตสาหกรรมของประเทศ แต่ ทางภาครัฐไม่เคยลงมาดูแลพื้นที่จริงๆของพี่น้องประชาชนคือทำงานบนเก้าอี้ นึกจะทำไงก็ทำ แต่ไม่เคยเห็นผลกระทบของพี่น้องทั่วๆไปหรอก ขอให้เขาได้ส่วนแบ่งเขาเป็นพอใจแล้ว กลุ่มทุนบ่งบอกอะไรมาเขายอมรับทุกเรื่อง เขาไม่เคยบอกผลอย่างเนี้ยฉันไม่รับนะจะไปกระทบกับพี่น้องบ้านผม เขาไม่เคยบอกหรอกครับ เขาบอกไอ้นู่นก็ดีไอ้นี่ก็ดี การพัฒนาหรือความเจริญเข้ามาในท้องที่ แต่ความมันไม่ใช่ความเจริญหรอกครับมันความเจริญเจริญทั้งหมด ลุงน้อยพูดว่าอุตสาหกรรมเมืองระยองเนี่ยเวลานี้มันไม่ใช่อุตสาหกรรม มันเป็นอุตสาหกรรมไม่คนระยอง
ปากบาราปากบาราหมู่เกาะเปตาเลอันดามันของพระคลามตายดาวันแผ่นดินพระเจ้าให้มาปากบาราปากบาราเปิดประตูสู่อันดามันตะรุเตาลี
ชาวสตูลและพี่น้องภาคใต้ จะร่วมกันปกป้องแผ่นดินถิ่นเกิด วิถีวัฒนธรรม และสุขภาวะ ไว้ให้ลูกหลานในอนาคตสืบไป
และนี่คือบทสรุปของคนสตูลที่ได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ที่ชัดเจนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือไม่เอาท่าเรืออุตสาหกรรมปากบาราค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดโครงการนี้เกิดขึ้นณที่แห่งนี้นะคะ หาดทรายที่สวยงามนะคะ ความอุดมสมบูรณ์แหล่งอาหารและก็ทรัพยากรก็จะถูกทำลายค่ะ ปกป้องสตูลคุ้มครองแหล่งอาหาร รักษาอ่าวปากบารา รักรักจังสตูลค่ะ
ไร้ธาราน้ำใสให้เราเห็น คงเหลือแต่ผืนดินแห้งแล้งลำเค็ญเพราะความเห็นแก่ตัวหลงมัวเมาทำลายสิ้นแม้พื้นดินถิ่นกำเนิด ได้อาศัยมาแต่เกิดด้วยความเขลา รีบตื่นเถิดพี่น้องสตูลเรา สองมือเจ้าอบอุ้มคุ้มครองดิน โลกจะสวยด้วยมนุษย์หยุดมักง่าย ตัดต้นไม้ซึ่งรักษาชลศิลป์ความชุ่มชื้นจะฟื้นคืนสู่ดิน ไม่พังพิงเพราะเราช่วยด้วยอีกแรง